เออ
Last boss
เหนื่อย ฮ่าเออ จะจะจริงจ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้า เราต้องไปพิชิตตรงนั้นให้ได้ นั่นคือทางสุดท้ายของเรา แล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับบ้าน เจอแม่น้ำ ที่ไม่ใช่แม่น้ำ เราต้องลง หน่อยนะ โอ้ โหอย่ามาตรงนี้นะทุกคน ฝั่งขวานี่มาไม่ได้เลยนะ โอ้โห โอ้ โอ้ติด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  ให้พี่ลงไหมเนี่ยพ่อ ลงแล้วกัน เราต้องถึงขั้นลงเลยนะทุกคนตัวเราหนักเกินไปแค่นี้เอง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ yes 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 เล็กมากนะทุกคน เฮ้ยวิ่งอีกแล้ว ต้องขึ้นเองอีกเหรอ
ใช่ถูกต้องไปแล้วนะ
ว้ายว้ายด้วย แล้วต้องเดินเข้าขึ้นเขาเสี้ยวหนึ่งของเขากระโจมกันนะทุกคน เหนื่อย เหนื่อยแบบไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อก่อนที่ผมวิ่งวิ่งเป็นกิโลผมไม่เหนื่อยเท่านี้มาก่อนเลย ขึ้นตึก สิบสองชั้นยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย เออ นี่ผมต้องเดินจริงๆเหรอเนี่ยทุกคน เดินก็เดิน งั้นเดี๋ยวผมพาขึ้นไปถึงข้างบนเลยแล้วกัน ว้าย พ่อมาถึงข้างบนที่พ่ออยู่แล้วนะทุกคน แต่ก็ยังต้องไปอีกนิดหน่อย ถึง จะถึง จุด พิชิตโอ้โห ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน โอ้ ขรุขระ มากเลย ไม่ใช่ขรุขระอย่างเดียว ลื่นด้วย ไปได้ไหม
ลงเถอะ
ไม่ไหวนะ พีทไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะหน่อยพ่อ
ใช่
พีทตัวบางเล็กๆน้อยๆ โอ้โห ดูพ่อ ขึ้นด้วยความยากลำบากเพราะว่า ลูกชายอยากมาที่เขา กลัวเข้าตามากเลยทุกคน ติดหินติดหิน ข้างล่างอ่ะก้อนใหญ่เลย ท่อไอเสียยังเหม็นนะทุกคน ติด หินตรงนี้ โคตรใหญ่
ขึ้นไปนู่น
เออ ทุกคนหินที่พ่อเราติด โห เรามาถึงแล้วทุกคน <laughs> พ่อเราขึ้นยาวไปแล้ว ถึงแล้ว เหนื่อย มากเลย
ไปต่อ
มีโตอีกเหรอ ทางนั้น ฮะ แต่วิทย์เห็นแต่คนมาจบแค่ตรงนี้นะพ่อ
เออ
เขาจบแค่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ต่ออีกนิดหน่อยนะทุกคน อันไหน นิดหน่อยก็คือจุดจอดรถ นี่ไง รถเกาะภูเขา เออ
ลงถ่ายรูป กลับบ้าน
กลับบ้าน โอ้ยท่อร้อนเกิน
ถอดหมวกได้
เย้ในที่สุดก็ได้ ฮะ
ไม่ไป
ทำไม
อยู่แค่นี้ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว กลับบ้าน
ตรงนั้นมันยอดภูเขาใช่ปะ
ฮะ
ตรงนั้นยอดภูเขาใช่ปะ
ตรงนี้แหละยอด
เอาแล้วตรงนั้นนะ
ฮะ
แล้วตรงนั้นนะ
ตรงนั้นก็ไม่มีอะไร ไปถึงมันก็มี มีแค่ถังน้ำ
แค่นี้
มา
อืม
หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่ เอาใหม่ เท่ๆ เท่ๆ แบบประมาณว่า <laughs> หมดแรง ไป